ยังเนี่ย วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาชม สี่ ประตูตัวเตี้ยออโต้นะคะ lda คันนี้ ไม่ค่อยมีรีวิวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวกัน หกหมื่นเก้าพัน นะ คันนี้ได้อะไรมั่ง มา ฝากระโปรงคาร์บอนตัวนี้เป็นสีเทาแลมโบนะคะ เป็นเกรด lda ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะคะ ฝากระโปรงสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นธนูทองหรือว่ามอนซ่า บี เค เค นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายสองที่เราแถมให้ลูกค้าคันนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่ม สามอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าเพิ่มอะไรอ่ะอันนี้คือไฟหน้าไฟตัดหมอกนะคะ ทรงก็จะเป็นแบบนี้เลยเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาเหมือนกันทุกอย่างต่างกันที่เกียร์ มาดูล้อแม็กคันนี้นะคะล้อแม็กไม่เหมือนใครนะคะ ลายนี้ไม่เคยใส่ไปเลยนะคะ เป็นคันแรก เป็นคันแรกนะคะอ่าที่ใส่ลายนี้ ก็คือเป็น เอ่อ เอส อาร์ หก เอส อาร์ หก ขอบทองนะคะ สีดำดำเงาขอบทองนะคะอ่า ใส่ยางสองสี่ห้าด้านหลังสองเจ็ดห้านะคะ โหลดหน้าสองหลังสี่แก้เพลางัดแก้เพลายันให้ อันนี้ก็คือลูกค้าเลือกชุดแต่งเป็นเอ่อไทเทน็อตน้ำเงินปั๊มแดงค่ะ อันนี้ก็คือเขาเลือกเองหมดเลยอ่ะ มาดูด้านในนะจ๊ะ เปิดไม่ได้ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น <laughs> อ่านี่แก๊ปหลังนะคะ แก๊ปหลังมอนซาลายสองแล้วก็ กระบะ liner นะคะ อันนี้ที่ลูกค้าเพิ่มเนี่ยค่ะ กระบะ liner แล้วก็ อันเนี้ยกล่องข้างท้ายนะคะ ก็เป็นฝาเดิมนะคะ เพิ่ม สามพัน สติกเกอร์ทันธิกามีให้ฟรีนะคะ ที่ออกเพจนี้ <laughs> ค้ำท้าย แล้วก็ตัวนี้มีล็อกฝาท้ายด้วยนะคะ ล็อกไฟท้ายกันไฟท้ายหายนะจะเปิดไม่ได้นะคะ ก็คือจะล็อกพร้อมกับกุญแจรีโมทพร้อมเซ็นทรัลล็อกอะค่ะ อ่ะมาดูด้านนี้กัน
นู่นไว้ในรถนะ
เปิดไม่ได้ ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะอ่านี่ค่ะลูกค้าเพิ่มเบาะหนังนะคะ นี่ก็คือเป็นเจ้าของรถเรานะคะ สาวน้อยคนนี้เป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ <laughs> มีดิฟฟี่นะคะ สปอร์ตงานแท้นะคะสองสี่แปดหกตัวนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยสามารถวัดค่าได้จริง ด้านนู้นก็จะเป็น วัดบูทหกสิบปอนด์แล้วก็พร้อมกับวัดแรงดันท้ายรางคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าอยากขับสบายๆในเมืองนะคะ ต้องรุ่นนี้เลยรุ่นประหยัดก็คือตัวออโต้เริ่มต้นตัวเตี้ยนะคะ ของสี่ประตูอ้าวจะปิดทางนั้น <laughs> ใส่ ยางเราเป็นยางซูแม็กนะคะนี่ก็จะเป็นทรงรถของเรามารีวิวฉบับแบบรวดเร็วนะคะ จบที่ หกหมื่นเก้าพัน อยากได้แบบนี้ ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง สอง ห้า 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 สี่ นะคะ โทรมาหรือว่าทักมาสอบถามก็ได้นะคะ มีบริการส่งรถทั่วประเทศนะคะ ทั่วประเทศไทยเลย วันนี้ไปก่อน สวัสดีจ้า